เสียงร้านค้าเด้อค่ะพี่น้อง อีโชงอีเชง อีโชงอีเชง พาพี่น้องตำไทย
ใช้บ่อย
เดี๋ยวนี้มันมีแล้ว
ตำไทยเด้อค่ะ
อ๋อ อ่ะก็
เผื่อเบอร์ถือเขา
มือ มือถือ
เขานี่ไงแต่เบอร์มือถือเขาไม่มีเขาโทรเข้าบ้านได้ถูกไหมล่ะ
เหมือนเนี่ยที่บ้านไม่ได้ใช้
แต่ถ้าเราจะยกเลิกเดี๋ยวค่อยไปยกเลิกไง
อ่ะถ้าตอนแรกเท่าไหร่เข้า
โอ้โหนานนะ หนูติดมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
แล้วเสียเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ตอนเข้ามาตอนเริ่มติดตั้ง
ก็หลายพันนะ
ถั่วคั่วเองเด้อ
ตอนถ้า ติดโทรศัพท์บ้านที่หลายพันนะ
โทรศัพท์บ้าน
ใส่
เออ
น้ำปลาไปอีกนิดนึง
แต่แล้วแต่เราโทร
ไม่ไม่พูดถึงว่าเข้าเออติดตั้ง
ไม่ใช่ตอนนั้นติดตั้งครั้งแรกอ่ะหลายพัน
เอาติดตั้งก็สองพันห้า
เสียงเจียวเด้อค่ะร้านค้า
แล้วบริการรายเดือน
ใส่เส้นเข้าไปเด้อค่
สองพันห้า
ของของ
ะ
คือเขาให้คืนมาสองพันห้ามัดจำ
ไม่รู้จำไม่ได้สิแพงขนาด ขนาด ขนาดที่ว่าของอะไรนะไม่ใช่ทีวีของอะไรนะ
มัดจำสองพันห้า ให้คืนมัดจำหมายเลขสองพันห้า
อันนี้มันทำของเขาโดนรับสายไงแล้วพอเราเราแบบเราเราก็ไม่ได้ใช้ทีแล้วอ่ะ
เขาไปใช้ของเราเงินมาแล้ว
ใคร ไม่ได้เอาคืนเราอะเสียรายเดือนร้อยเจ็ดบาทเหมือนบ้านเพื่อนร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดอยู่ตลอด
แล
ไปจ่าย้ภาษี
ว ร้านค้าก็จะมีเสียงหน่อยนะคะ
ใช่ เราเสียค่า
ร้อยเจ็ดบาท
ร้อยเจ็ดบาททุกเดือน
ตำไทยค่ะ
โอ้ย
นี่เราเรา
ยังเสียอยู่เหรอ
อันนี้ไม่เสียแล้วแล้วเขาก็ให้เหมือนว่าเราเสียไปเยอะจนเราแบบนี่แต่เขาก็มาซ่อมแต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายให้เราที่เราเสียไปอ่ะให้เราไปติดต่อเขา
มันเสียมันเสียยังไงวะ
เออ เหมือนเหมือนบ้านเพื่อนอ่ะ
เออ คุณไปแจ้งเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่
มันต้องไปแจ้งเขา
นี่ค่ะตำไทยนะคะ
คุณจะรักษาหมายเลขอยู่หรือว่าจะ
มีเพิ่มถั่วให้คุณอีกนะคะ
ไม่ไม่รักษา เออ
ตำไทยจ้า
เขาก็ให้เงินคืนมาทำไมรักษาให้เงินคืนมาสอง
เจียวหน่อยเด้อร้านค้าลูกค้ามานั่ง
ยังยังไม่ได้คือเพราะมันยังเป็นชื่อแม่หนูอยู่เลยนะ
ไหมคะไหมคะ
วัสดิดาอยู่เลยนะ
ตำไทยไหมคะสักจานไหมคะ
ดาตายไปกี่สิบปีแล้วหนูติดมาตั้งเท่าไหร่ แม่ตายไปสิบแปดปีแล้วอะ
เราเปลี่ยนชื่อคนอยู่
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ก็ยังไม่รู้ไงว่าจะยังไง
เออไม่ไม่ได้ไปแจ้ง
เออ
เออ
ร้านค้าเสียงดังหน่อยเด้อค่ะลูกค้ามานั่งนะคะ
เอาเดี๋ยวถ้าว่าเรายกเลิกเราค่อยไปว่ากันถูกไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ยูฮูยูฮูตำไทยจ้า
แล้วว่า เขาคืนให้คุณบอกว่าไม่ได้ใช้
คนไม่อยู่แล้วมีแต่ชื่อเงี้ย
คุณ คุณรักษาหมายเลขเขา
มันสั่งเองก็เสีย
ก็ชื่อ